ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้ คงต้องหลงรักเธอแน่เลย ควรหยุดไหม ใจเจ้าเอ๋ย ยิ่งคุ้นเคยยิ่งทรมานหัวใจ ถ้าคิดถึงจนกลายเป็นรัก อยากกอดเธอขึ้นมาทำไง นอนกอดหมอนถอนหายใจเลอเมื่อไร หัวใจก็เฝ้าแต่คิดถึงเธอ
It's been 3 years and 6 whole months since I saw your face that night. It took 5 seconds to fall in love and two more to make you mine. Now it's 4 in the morning, sun setting. 7 minutes with you and it's heaven. Ain't an hour that rolls by. I love you 24/7, 365. Give you my name if you wanted to. Key to my heart if you wanted to. And I hope and pray that you stay right here till we're old and gray in our last few years. I'm on a knee, I just need a yes. A couple kids and a picket fence. Share the memories like an open book. Every page I read is
ท้องฟ้านภาที่มาเรียงอยู่หน้าฉัน นั่งมองมันได้ทั้งวันทำไงเพราะฉันคิดถึงเธอ จากวันนั้นที่เราต้องไกลรักฉันมีเธอเสมอเหตุผลก็คือฉันรักเธอ ฉันมีแต่เธอทั้งหัวใจ ต่อให้ใครสักเท่าไรฉันจะส่งใจไปหาเธอ เก็บดาวมาเรียงต่อหน้าเธอ ฉันเฝ้าละเมอเธอรู้ไหม ขอวิงวอนสายลมอย่า
คนที่ฟ้าส่งมาให้ฉัน คนคนนั้นจะเป็นคนแบบไหน
พังเขาแล้วไอ้ยะ พอที่อยู่ดีๆก็มีคนมารัก พังเขาแล้วเราก็ชอบเธอนะ เข้ามาถูกจังหวะหัวใจ โสดมานานยังไม่เคยเปิดใจกลัวว่าใครเขาจะมาหลอก แอบชอบเธอตั้งนาน เธอไม่รู้ แต่อยู่ๆเธอเข้ามาบอกรัก โอ้ยมันเข้าตา ใจเต้นตึกตัก คำบอกรักของเธอ ทำฉันละลาย ชอบมานานแล้วเบาฮะพันปรือก็แล่งกันมัง รักมานานแล้วเบาฮะไม่ขี้หกแกล้งจริงจังฟันทุกคืนเลยเบาฮะไม่รู้มีใครหรือยังไม่รู้พี่รักน้องคนนี้มั่งไหม รักหรือหลอกที่เธอบอก
เก็บเพลงรักนี้เป็นของขวัญให้เธอได้รับได้รู้ใจของฉันแม้คืนวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน แต่ใจของฉันที่รักเธอนั้น ต่อให้ต้องลงนรกหรือขึ้นสวงสวรรค์ฉันก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร จะมีเพียงเธอแค่เพียงคนเดียวและจะมีแต่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและจะเป็นเพียงคนเดียวเสมอไป ที่ฉันฝากชีวิต ทั้งหมดไว้ โดยไม่มีวันทวงกลับคืน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้เราทำอะไรกันครับอู <laughs> นี่ไงได้ไหมแล้วพรุ่งนี้ตรงนี้เราทำได้กี่รอบนะครับอูก็บอกว่าน่าจะ20กว่ารอบขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นอยู่กับน้ำเนาะอูเนาะขึ้นอยู่กับน้ำว่าลูกผ่ามาแล้วลูกเล็กลูกใหญ่บางทีลูกใหญ่แต่ผ่ามาน้ำมันได้นิดเดียว เนาะ นะครับแต่ว่า เราใช้มะพร้าว2ส่วนใช่ไหมครับก็คือใช้มะพร้าวน้ำหอมใช้น้ำนะครับแล้วก็ขูดเนื้อโลนึงแต่ว่าอีกอันก็เป็นมะพร้าวกะทิใช่ไหมครับมะพร้าวที่คั้นกะทิแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อมะพร้าวกะทิกันแล้วก็ตัดไปที่นู่นนะครับผม กุมภาพันธ์68นี่ซื้อมาลูกละ32 บาท แพงยังแพงมากๆอยู่นะครับ ลูกใหญ่32ลูกเล็ก20กองตรงนี้ก็รวม 30,000 แล้วนะครับผมสูตรที่เราใช้เนี่ยนะครับเราจะใช้อยู่ที่2ชั้นนะครับถึงชั้นครึ่งนะครับพอดีตอนนี้มะพร้าวหมดก็ต้องรีบทำนะครับแต่ถ้าเรามีเวลาเราจะรอให้มันถึง2ชั้นเลยนะครับเวลาที่เพื่อนๆซื้อมะพร้าวเนี่ยชาวสวนเขาจะดีดอย่างนี้ใช่ไหมครับ เขาจะฟังเสียงเขาจะรู้นะครับแต่ว่าพวกเราอาจจะไม่รู้หรอกนะครับเพราะว่าจะไม่ชำนาญใช่ไหมครับ บางคนก็จะอาจจะมะพร้าวเนี่ยไปแช่น้ำ นะครับเพื่อดูว่ามะพร้าวเนี่ยมันจมอยู่เท่าไหร่ถ้ามันจมน้ำอยู่ประมาณแค่นี้ก็คือชั้นครึ่ง นะครับแต่ว่าถ้ามันอ่อนมากมันจะจมข้างบนมันก็จะซ่ามันจะเปรี้ยวใช้ไม่ได้แต่ถ้า มันแก่มากแล้วมันก็จะลอยน้ำใช่ไหมครับคือถ้าเป็นมะพร้าวห้าวมันจะไม่จมน้ำเลยที่คนโบราณเอามาร้อยเชือกแล้วก็คล้องคอให้เด็กว่ายน้ำกันเวลาที่เราสังเกตนะครับเวลาสวนผมซื้อกับสวนลุงนิดนะครับนายก สมาคมมะพร้าวบ้านแพ้วไทยนะครับซื้อมาหลายปีแล้วนะครับเวลาที่ลุงนิดตัดมาเนี่ยก็จะมีตัวช่อมะพร้าวตัวหนวดมะพร้าวมาด้วยนะครับตัวเนี้ยครับสำคัญมากนะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะล่ะเนาะแต่ว่าถ้ามีตัวเนี้ยครับถ้ามะพร้าวชั้นครึ่งก็ ไอตัวเนี้ยมันจะหายไปครึ่งหนึ่งแล้วไอครึ่งหนึ่งนี้จะ มาเป็นเนื้อขึ้นมาตรงนี้แทนนะครับ